โอ้คุณแบกเก่งแท้แม่คุแบกไหมไดีบอลุงเนาะนี่ไดีบ่ะลุงดี่ะลุงโอ้งวดอะไไปเมือาหาหนาะงี่เรองอ่าน้องสาวของเราเรื่องปอลูกมใหม่เนาะลุ่มมาจากสวรรเพ่ Rồi. Hay nó sẽ lấy ủm nó. Hay nó thì họ thảo nó. Nghe là có thảo ở đây. สดีเด้สวัสดีค่ะตูเอออัดแม่ประตูนะฮะอัดประตูมองปิดปิดประตแล้หดมาลูกใครนาะสิไหแถน่อยนี่อัคนงานนี่ไดยีีนอนแถวหน่อยทำได้ลูก สองละสองลสามเซนลูละล่อเซนหนึ่งน้องไอเม่าไปอยู่เมืองดนเนาะไปอยู l l? ่เมืองไกล้สวนพี่น้องอยู่สวนละเขตอย่แหละประมาณสอาทิตย์สองอาทิตปายพี right? <sh> <sh> ่น้องมันบางทีกว่าบายดีดี่สพวามสุขุคนนะทักค่ีกนี่นะ ร้านมาเบิ่งเงินพี่น้องมาเบิ่งร้านน้อยแล้วพี่น้องมีสัมผัมีสีร้านน้อยซื้อได้หรอน้องซื้อได้โอ้โหเด้ออมมือนอะอมตักซื้อแหยังกาแฟแม็กเออแม็กแม็กเออแม็กกับน้องกันเด้น้องค่อยได้หนึ่งเื้อแม็กน้องแม็กกันนี่อ๋อไอแม็กนะเออ

เป็นวันจันทร์เหมือนกวันที่อะไรโลกไม่เหมือนนี่ที่โอ้เก่งเก่งเก่งสามีเก่งเลยสิบสามเดือนยังลูกเดือนเดือนสิบสองโลกเออเดือนันวาโลกเก่งเก่งเก่งเดือนตุลาเออแต่กี้เดือนตุลาเป็นเดือนสิบโลกเดือนมีนาที่ยังก่ะเหมือนเดือนเดือนมีนาเป็นเดือนสามโลก เรือนพจิกเงีน10เอสลเดือนจิกยนงไงไอวัดนะเดือนพจิกเดือนจิกเรือคนไทยมนเรียนพจิกายนสวัสดีครับทุกคนซับซับไทยแล้วก็ซับเล่ากับที่ใคที่กันอยู่ในหนองเร่กซับไทยสีไลยกว่าน้องามาเขียนไทย ที่กับบ้านเข้ากันก็ใส่ซับไทยกันแล้วมีแนวแบบเล่ากันเล่นๆนเนาะแบบหรือว่าขอบคุณครับนะแบบโมเพนะื่อนขอบคุณค่ะหรือว่าขอบคุณข้าว่าแบะสบายดีจ้าวันนี้สบายดีครับสวัสดีค่ะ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 สวัสดีค่ะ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 สวัสดีค่ะค่ะค่ปปะต้องแบบตัวตรงได้ออ๋อจับจับอ๋อเร็วน้อง โอ้คนจอบกินหอดแถวเลยะหินหอดดิหรอเจมี่ม้าหอดเท่ากูไหมเออมัมวนมาอยู่สวรรค์อ้ยโอ้

เออไปเผาคนทย่ไพ่เราพี่น้อยขอนลูกวนไปเถี่ยวเราเลยบหมหัวเราอันเที่ยงว่าอ้ยแม่เราขี่ทอดอีพ่อจ้ะเงียเฮ้ยเคืเื่อนนี่แลีนี่นเนาะกี่ทอดเลื่อนเล่าเรา เราเราปลาเราไปหลายมือนลพี่ไ่เาก่าองนอลูกไผ่เรากว่าปัดกว่าล,ลูกไผ่ละอมา,าเลยาสมเขื่องบอ่าผัดม่สมเขื่องบอ่อนนะพอ,อพอได้อีกไหม

แพงไม่เอ็ดบาทเดียสามสิบเอ็ดแพงบาทหนึ่งสามสิบเอ็ดเอาเลยหอสซื้อเก็บเงินซื้อหลอดแนี้บอ๊ซแหละทองอ คืนนี um, tw os, tw os, no ้อ้องกับอ้องก็นอนนั่มืันคืนจะคนมาหบค้นมันนอนของเดียวกันเลยอุ่นสิเอนาลยเรออยู่สวนบย่งไทอยู่สวนใช้สวเนาะเออสวนของันนาวเออนาวเหรอหนาวเลยจามัดคืนมันหมอกมันร้อน มังนะหอมลงจาอกลงสังกรซีมันลงแล้วมันมันสอดเนี่ยคันหมองแล้วมันึ้นมนอกันเนี่ยอยู่น้ำงกันแล้คันคันน้หมอกลงหนาวได้ยบ้านเนาห้องนันห้องเานอนกห้องสังกระซีห้องนอนอะสังกรีเบหนาวจามมดคืนจุจัตาจามคืนเราอะ ใคนอนอยู่กับางรือเบื้องใครในนอกเื่อใต้เหนอนาสีาออกบวบวกตสัวเออเออตอนแรกเอาสีผ่าแล้วไปตรวจมันก็ปิดบวกเออ ทำเตียงอ่ทำหมองหรื่เ่านคงเดนเออขนเผาขนาดนี้นะเผาป็นตาาแหเผาส่ีดเออพันเีนพอดเื่อน่อบ่อเจ็ดอโอ้ย้แบบีเจ็เลยอดเองอดเองตายเพื่อนกันจมอยู่ตอนนั้นตอนตอนนั้นนอกเหมืนเบอนะ เป็นอ้ไรเนาะพอจะขึ้นไหม่ะมือนะร่เมืองมึงจะพึ่งขึ้นได้เหรอมึงจะพึ่งขึ้นได้มึงขึ้นได้มึงหาเงินหาคำอยู่กู้ก็หางเงินหาคำไปขึ้นไปถึงเขาจะอาให้กักตัเสียเวลาหางเงินหาคำเนี่ยว่เออคน่อรู้เออคนบ้อรู้อะไรเขาอกจนะเออแบบไม่เออเออ Còn cả Ui, cô, cô, cô bên xuống đấy là biết gần là mà là mà ừ. Cô tụ liệu rồi là

Ờ. khi em mò lẽ bảo vệ cổ lẽ mà thu nành là chặt này ngân thu thì chặt này ngân là bảo vệ cổ nhá. ờ ờ. Ừ. Ủa, bảo kia mất lẽ, ừ. bảo kia khắp thái cứ lóc như nước. Ví dụ lắc cẩu, cổ thụ thay này. ờ. Mấy lúc. Không nhiều năng thảo mấy. Đây là này. ơi. Bảo kia lẽ, bảo kia khắp thái có trồng bầu mà. Bình... Mấy đứa bạn thôi tham là nòng này, cái thằng nhóc. จะสร่างยุ <c ười> ่งไม่กันไปหลินที่ห้องซีบมือเฮ้ยก็คิดหอดเถ่าหน่อยเป็นแสนเป็นล้าโดนละโหแทบว่เว็นได้

ป <c ười> <c ười> uh ้องลูกมันติดโควิดนี่แม่มาในหองตัวนี้อันตรายเนาะเคลียเคลียร์ว่อันนี้เยลน่ะือูน่ะบอกมาเออๆาาแลเขาจะได้เงินดเออ